กับสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้านวลค่ะป้านวลเพิ่นฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ ไปพ้อช้างสามตัวค่ะ ช้างแม่ลูกค่ะ เรื่องราวความฝันของป้านวลเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะกะไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของป้านวลค่ะ กับสวัสดีค่ะป้านวลค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะป้านวลค่ะ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้านวลเนาะค่ะป้านวลเพิ่นฝันดีค่ะ เพิ่นฝันเห็นสัตว์ใหญ่เนาะป้าเนาะ
เออสักไง
ค่ะ เรื่องราวความฝันของป้านวลเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของป้านวลค่ะ
เฮาก็ไปก็เฮาก็เอิ้นเอาหมู่ไปหาเห็ดงะคือโกงะไปหาเห็ด
ค่ะ
ค่ะ
ไปถึงผู้อุ้ยไปแค่ก็บ่เห็นหรอกเห็ดไปเฮาก็ว่าอุ้ยสร้างเพิ่นก็ว่าเผือกเผือกเผือกแม่เพิ่นไงอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
แม่เพิ่นก็อยู่ลูกสาวเพิ่นก็อยู่ลูกเพิ่นมาอีกก็อยู่มีสามตัวเฮาก็บ่ฮู้จักว่าสิย่างดอกช้างเฮาบ่เคยย่าง
ค่ะ
เฮาบ่ย่านช้าง
อยู่เทิงภูบ่ค่ะคุณป้า
บ่แม่นทั้งคู่ก็อันเป็นป่าเนี่ยก็ว่าไม่ป่าไงว่าป่าหาเห็ดงอ
อืม ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เฮาก็ไปว่าเฮ้ยมึงสิไปทางพุ่งบ่เฮ้ยอย่าไปเว้อคำพูดได้ย่านช้างไปบ่ได้เดี๋ยวเขาก็บ่สนใจเฮาหรอก
ค่ะ
เฮาเว้าไงเฮาก็ไปอุ้ยแต่มันแค่มันมีแต่ตัวงามๆแท้เลี้ยงกันแม่นี่ก็แม่เพิ่นต่อมาก็ลูกสาวเพิ่นแม่งอง
ค่ะ
กับน้องหล้า
ก็มีน้อง ลาอีก
อืม ค่ะ
ก็ยังว่า
ป้า ไปกับไผคุณป้า
เฮาไปกับเอื้อขาก็ยังยินเสียงเอื้อขาแต่ว่าเฮาบ่เฮายังยินอยู่ว่าเอื้อยเฮาคือเอื้อยขา
อืม ค่ะ
เฮาไปไงไปหาเห็ดเว้ยงอ
ค่ะ
ค่ะ
ไปแซวแซวเกือบจักผู้ใดอย่างแง่จักเอื้อแกงเอื้อแพงจักไผแล้วก็งอไปหาเห็ด
ค่ะ
ไปก็จังเลยพ่อช้างอุ้ยเห็นช้างแล้วบ่อุ้ย
เพิ่นก็ย่างน่วยน่าย ๆมาบ่ค่ะ
ง่าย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 อยู่ของแกเยี่ยงกันยังว่า
อืม
งามคัก
แม่เพิ่นแล้วก็
ลูกสาวเพิ่งลูกต้องมาลูกน้อยอีก
ลูกสาวลูกน้อยอีก อ๋อ
เป็นสามตัวเนาะ
แต่ว่า
สามตัว
ในความฝันนั้นคุณป้าบ่ย้านเลย
ค่ะ
บ่เฮาบ่ย่างเฮาบ่ย่างอันช้างเฮาบ่เคยย่าง
อืมค่ะ
เฮาก็ว่าอุ้ยจะมาคืองามแท้ช้างอีหยังจะงามเอาล่ะช้าง
เป็นช้างป่าบ่คุณป้า
จักช้างป่าจักช้างบ้านแกว่าเฮาหักเห็น
ค่ะ
เฮาบ่ย้านเด้
มีเจ้าของบ่ปะ
บ่มีเจ้าของ
เป็นสะ
เห็นแต่ช้าง
บ่ มีแต่ช้าง
เป็นสางป่าเนาะแต่ว่าก็บ่
เป็นช้างป่า
ช้างป่า
ทำลายคนแม่นบ่ปะ
บ่ เฮาก็บ่ย้านหยังว่าเฮาบ่รู้จักย้านช้าง
ค่ะ
อืม
เฮาบ่เคยย้านเลย
เพราะว่าช้างนี่เป็นสัตว์น่ารักเนาะ
น่ารัก
ค่ะ
บางนี้อันเป็นหยังก็ เป็นสัตว์ใหญ่อยู่ได
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
เฮาก็ว่าอันช้างนี่ก็เป็นจั่งใดก็เก่าคักแท้
ค่ะ
ไผว่าบ่
ค่ะ เก้าหยังป่ะ
เฮาว่า941แล้ว
เพราะว่า
941
เพราะว่าลูกเพิ่นน้อยๆเนาะ
น้อยก็มี 941
941 อืม
ค่ะ
เป็น941
เฮาว่า941ว่าเฮาก็ไปอีกบางไปบางเฮาไปพ้อโอ้ยบาดมันคือคักแท้บาด ไปก็เห็นเห็ดปวกก็ซุบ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 อยู่เต็มมีแต่เห็ดยังว่า
เห็ดปวก
เห็ดปวก
ป้าสิตีจังไดเห็ดปวก
ป้าก็เอาอันเห็ดปวกปวกก็ จังแปลกแกไปเก็บก็ได้
8เนาะ ค่ะ
ค่ะ
แม่งบ่เฮากะเฮาเก็บ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นเก็บอยู่แล้วแม่งบ่
ค่ะค่ะ
เฮาว่า
กระตาเด้ปะ
ก็กลางเฮาก็ว่าเป็นถุงอยู่แล้ว
มันหมุนบ่
มัน
ค่ะ
เฮาก็เก็บใส่เก็บใส่เก็บเห็ดน่ะอุ้ยเห็ดผอเห็ดอะไรจ้าเอาเว้ยเฮา
ค่ะ
เป็นตัวอะไรเกาะปะ เป็น
780เนาะ
780
780
ค่ะ
อืม ค่ะ
เฮาว่าจังไดก็
กระตานี่เป็นศูนย์แม่นบ่ปะเจ็บนี่เป็นเจ็ด
เก็บเป็นเก็บ
ปวกนี่เป็นแปด780แต่ว่าสร้างนี่ก็สำคัญเนาะเพราะว่าสร้างแม่ลูกนี่หรือ ป้าว่า น้ำเก่าเนาะ
มันก็เก่าเก่า
หรือว่า92สิป้าเป็นจังไดป้า
92 92 93
เพราะว่าเพิ่
92 93
มีสามตัว
นมี ลูกเพิ่นก็สองตัวเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เก้า
ก็แม่เพิ่นก็อีกเฮาว่ามีสามตัวเก้า
92 93
92 93 ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
เพราะว่า มีสามตัวเนาะ
มีสามตัว
มีแม่มีลูกลูกคันเป็นคนก็เป็นสาวเนาะ
เออเป็นสาวเป็นสาวง่อยๆน่ารักเลยอ่ะ
บ้านนี้กัน ค่ะบ้านนี้ก็ ลูกน้อยอีก
ลูกน้อย
ค่ะ แต่ว่าป้าสิกันบ่91มีลูกน้อย
แม่
เพราะว่าช้างน้อยก็เป็นหนึ่งเนาะ
91 เออไม่เป็นหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะกันก็ 91 เนาะ
อยู่แล้วไงช่างอ่ะ
ค่ะ
91
เพราะว่าลูกเพิ่นน้อยก็มีเนาะ
น่ารักพอดี
ค่ะ
มีสามตัว
ค่ะ
ไปโพสร้างไปได้เทิงเฮ็ดปวกเนาะ
เฮ็ดปวกเก็บแค่กระตาเลยกูเก็บแค่เก็บบางนี่ แม่ว่าเฮ้ยบ่บอกไผแล้วเฮาเก็บได้เฮ็ดอย่างเนาะ
ค่ะ
เฮาก็พา ใส่เก็บแค่กระตาเก็บแค่กระตา มาบ้างเนี่ยก็ว่า
ได้เต็มตาเลยบ่คะป้า
เต็มมีก็แค่เฮ็ดปวก
อืม
ไปหมู่ไปนำกันได้อยู่บ่ปะ
เฮา ก็ได้คู่คนแต่ว่าเฮาหังแง้มเห็นหยังเฮาก็เห็นอยู่ ก็ว่าหากบ่ได้หลายขอเฮาก็เฮาเนี่ยเฮาไปพ้อ
ป้าได้หลายกว่าหมู่
เฮาหลายก็เฮาไป้พ้อมัน
โอ ค่ะ
เขาก็มาเก็บนำจังซี่บ่
บ่ได้เก็บไผเก็บมันเขาไปหาคือกันเฮาไปพ้อพวกที่เฮ็ดทุบอยู่บุ้ยเฮ็ดปวกเฮาว่า เฮาก็พาวเก็บแค่กะกาเก็บแค่กะกา
หาไผหามัน
บากเว้ย ได้หลายแล้วเด้กูสิเมื่อก็งาว่าซั่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เว้ากันงะ
ค่ะ
เมื่อบากมาเด้อไผสิเมื่อเด้อสิเมื่อแกบ่ซั่นว่า
ค่ะ
กับเฮาก็สิมาล้างเฮ็ดปวกเฮ็ดหยังก็ยังสิเฮ็ดแนวกินยังว่า พอหูเมื่อก็ยังสิกินแกงเฮ็ดกิน
อืม
ค่ะ
ใส่หม้อย่างดี
ก็ได้เอามาเรือนเนาะ
ได้มาหดเงินเนาะป้าเนาะ
เออ เฮาพอหูเมื่อยังว่า
แต่ว่าบ้านเลขที่ก็สำคัญเดะ คันเอามาเรือน
ค่ะ บ้านเลขที่เท่าไรป้า
ข้างอยู่บ้านที่เฮา
บ้านเลขที่ 55
ค่ะ
559
หมู่ 9เนาะ
หมู่เก่า
55ค่ะ บ้านเลขที่55เนาะป้าเนาะ
559
ค่ะ
ก็ได้
อืม 559 ก็ได้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันหมู่เก่าเด้
ค่ะ
ค่ะ559บ่ ค่ะป้าเพิ่นมักสามตูเนาะ
เฮามักอยู่
559ค่ะ
559
ค่ะ
เฮามักอยู่ไว้น่ะ
ค่ะ ก็เป็นเลขงามอยู่เนาะป้าเนาะ ค่ะ
งามอยู่เฮามาฮอดเรือนเฮาว่าเฮาก็ยัง สิแกงเห็ดก็ย่างใส่หม้อใส่หยังเฮา
ค่ะ
ยังว่า
แต่ว่าหูเมื่อก่อนบ่
เฮาพอรู้เมื่อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ยังว่า บ่ล่ะบ่
ค่ะ ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
จ้
ะ
ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะ
า
ตัวเลขของป้านวลค่ะ941ค่ะ ป้านวลเพิ่นฝันเห็นสางเนาะค่ะ สร้างแม่ลูกค่ะสร้างสามตัวเนาะค่ะ เพิ่นตีเป็น941ค่ะ780เพิ่นฝันว่า ไปเก็บเพชรปวกค่ะ ไปพอสร้างก็ก่อนเนาะค่ะ ไปพอสร้างก่อนค่ะ เก็บเพิ่นตีเป็น7ค่ะ เห็ดปวกเพิ่นตีเป็น8เนาะค่ะกระตาตีเป็น0ค่ะ780ค่ะเลขของป้านวลค่ะ92เนาะค่ะ ลูกสองตัวสะค่ะสร้างเป็น9ค่ะ93เนาะค่ะ เลขของป้านวลค่ะ เพิ่นกัน91ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นค่ะ559ค่ะ เพิ่นเก็บเพชรปวกมาหอดบ้านค่ะกำลังสิแกงกินเนาะค่ะ วันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ